สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับคุณครูหนึ่งอีกเป็นเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ของเรานะคะ ก็ยังอยู่ในเรื่องของการคูณค่ะ แต่เป็นเรื่องของการคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณในแบบที่หนึ่งค่ะ ฟังดูเหมือนยากใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วไม่ยากเลยค่ะ นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัดแล้วมาทำพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แบบฝึกหัด ห้าจุดเก้า การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนสองหลัก โดยการตั้งคูณ ข้อหนึ่ง แสดงวิธีหาผลคูณ การคูณโดยการตั้งคูณ เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กๆ เพราะฉะนั้นคุณครูขอให้ตั้งใจฟังค่ะ การคูณในหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ มีขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่า การสลับที่การคูณนะคะ เมื่อเราสลับที่กันผลคูณยังคงเท่าเดิมค่ะ ยกตัวอย่าง สามคูณสามสิบเอ็ด ก็จะเท่ากับ สามสิบเอ็ดคูณสาม นะคะ เมื่อเรานำมาเขียนแสดงวิธีทำโดยการตั้งคูณ เราจึงนำจำนวนที่มีสองหลักมาเป็นตัวตั้งค่ะ เพราะอะไรทราบไหมเอ่ย เพราะจะทำให้สะดวกแล้วก็หาคำตอบได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะดังเช่นข้อนี้ค่ะ นำสามสิบเอ็ดมาเป็นตัวตั้ง อ่ะใส่เครื่องหมายคูณ แล้วก็ตามด้วยตัวคูณค่ะ จึงได้ว่า สามสิบเอ็ดคูณสาม อ่ะคุณครูเขียนกำกับบอกไว้ว่านี่คือหลักหน่วย ด้านนี้ก็คือหลักสิบค่ะ เมื่อเราจะหาผลคูณให้เราหาผลคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ จำไว้เลยค่ะว่าคูณในหลักหน่วยก่อน สามคูณหนึ่งค่ะ จำนวนใดคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับจำนวนนั้น สามคูณหนึ่งจึงได้ สาม จากนั้นหาผลคูณในหลักสิบค่ะ จะเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะคะ สามคูณสามค่ะ ท่องสูตรคูณแม่สาม สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า ได้เก้านะคะ เขียนเก้าไว้ในหลักสิบ เขียนให้ตรงหลักนะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ สามคูณสามสิบเอ็ด จึงเท่ากับ เก้าสิบสาม ให้เขียนเป็นเลขไทยค่ะ ข้อสอง ยี่สิบสองคูณสี่ เท่ากับเท่าไร วิธีทำ ข้อนี้นะคะจากโจทย์ ตัวตั้งเป็นจำนวนสองหลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขียนได้เลยค่ะ หาผลคูณในหลักหน่วย สี่คูณสองค่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สอง แปด เขียนแปดในหลักหน่วย หาผลคูณในหลักสิบ สี่หนึ่งสี่ สี่สอง แปด เขียนแปดในหลักสิบค่ะ ยี่สิบสองคูณสี่ จึงเท่ากับ แปดสิบแปด เขียนคำตอบเป็นเลขไทยนะคะ ข้อสาม สี่สิบคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เขียนจำนวนสองหลักเป็นตัวตั้งค่ะ คูณด้วยสอง คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ สองคูณศูนย์ จำนวนใดคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์ค่ะ ต่อไปคูณในหลักสิบค่ะ สองคูณสี่ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปด เขียนแปดในหลักสิบนะคะ ดังนั้น สี่สิบคูณสอง จึงเท่ากับ แปดสิบค่ะ ข้อสี่ ห้าสิบเอ็ดคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ เขียนจำนวนสองหลักเป็นตัวตั้งค่ะ คูณด้วยเจ็ด ขั้นที่หนึ่งคูณในหลักหน่วยก่อน เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด คูณในหลักสิบค่ะ เจ็ดคูณห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดห้าสามสิบห้า เจ็ดห้าได้สามสิบห้าค่ะ เขียนห้าให้ตรงหลักสิบ เขียนเลขสามให้ตรงหลักร้อยค่ะ ดังนั้นคำตอบจึงเท่ากับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ข้อห้า สี่คูณเจ็ดสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนที่มีสองหลักมาเขียนก่อนค่ะ เจ็ดสิบสอง คูณด้วยสี่ เราจัดการคูณในหลักหน่วยนะคะ สี่คูณสองค่ะ อยากเก่งให้ท่องสูตรคูณพร้อมกันค่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด เขียนแปดให้ตรงหลักหน่วย ต่อไปคูณในหลักสิบค่ะ สี่คูณเจ็ด สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด เขียนแปดให้ตรงหลักสิบค่ะ เขียนเลขสองให้ตรงหลักร้อย ดังนั้น สี่คูณเจ็ดสิบสอง จึงเท่ากับ สองร้อยแปดสิบแปด ข้อหก หกสิบสองคูณสาม เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนที่มีสองหลักมาเขียนก่อนค่ะ หกสิบสอง คูณ สาม นะคะ ขั้นที่หนึ่ง คูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ สามคูณสอง สามหนึ่งสาม สามสองหก ต่อไปเราคูณในหลักสิบค่ะ สามคูณหกค่ะ สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า สามหกสิบแปด ได้สิบแปดใช่ไหมคะ เขียนแปดให้ตรงหลักสิบค่ะ เขียนเลขหนึ่งให้ตรงหลักร้อยนะคะ ดังนั้น หกสิบสองคูณสาม จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก หน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ข้อสอง แสดงวิธีหาผลคูณ ข้อหนึ่ง สิบสี่คูณสอง เท่ากับเท่าไร วิธีทำ นำจำนวนที่มีสองหลักมาเป็นตัวตั้งค่ะ คูณด้วยสอง เราคูณในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ ดังนั้น สองคูณสี่ สองคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่คะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด สองคูณสี่ได้ แปด เขียนแปดให้ตรงหลักหน่วย ต่อไปคูณในหลักสิบค่ะ สองคูณหนึ่งค่ะ สองคูณหนึ่งได้ สอง เขียนสองให้ตรงหลักสิบนะคะ ดังนั้น สิบสี่คูณสอง จึงเท่ากับ ยี่สิบแปด เขียนเป็นเลขไทยนะคะ ข้อสอง สิบคูณแปด เท่ากับเท่าไร วิธีทำ นำจำนวนสองหลักมาเป็นตัวตั้งค่ะ สิบคูณแปด คูณในหลักหน่วยก่อนค่ะ แปดคูณศูนย์ จำนวนใดคูณศูนย์ก็ได้เท่ากับศูนย์ค่ะ แปดคูณศูนย์จึงได้ศูนย์ คูณในหลักสิบค่ะ แปดคูณหนึ่ง จำนวนใดคูณหนึ่งก็ได้จำนวนนั้นนะคะ แปดคูณหนึ่งได้แปด เขียนแปดให้ตรงหลักสิบ สิบคูณแปดจึงเท่ากับแปดสิบ ข้อสาม หกคูณสี่สิบเอ็ด เท่ากับเท่าไร วิธีทำ นำจำนวนสองหลักมาเขียนเป็นตัวตั้งค่ะ สี่สิบเอ็ด ตามด้วยเครื่องหมายคูณ คูณด้วยหกนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น คุณครูย้ำนะคะว่าให้เด็กๆขีดเส้นใต้ด้วย จากนั้นคูณในหลักหน่วยค่ะ หกคูณหนึ่งได้ หก คูณในหลักสิบค่ะ หกคูณสี่ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบสี่ ค่ะ เขียนสี่ให้ตรงหลักสิบ เขียนสองให้ตรงหลักร้อยค่ะ เด็กๆไม่ต้องมาเขียนเบียดกันที่หลักสิบนะคะ เพราะเลขสองเนี่ยเป็นหลักร้อยค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้สองเส้นค่ะ เขียนคำตอบเป็นเลขไทยคือ สองร้อยสี่สิบหก ข้อสี่ สามสิบคูณเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักมาเขียนก่อนค่ะ สามสิบคูณเจ็ด สามสิบคูณด้วยเจ็ดนะคะ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น คูณในหลักหน่วยค่ะ เจ็ดคูณศูนย์ เจ็ดคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ เจ็ดคูณสามค่ะ คูณในหลักสิบนะคะ เจ็ดคูณสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบเอ็ด เขียนหนึ่งให้ตรงหลักสิบ เขียนเลขสองให้ตรงหลักร้อยค่ะ จากนั้นขีดเส้นใต้สองเส้น สามสิบคูณเจ็ดจึงได้เท่ากับ สองร้อยสิบ ข้อ ห้า สามคูณห้าสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนสองหลักมาเขียนเป็นตัวตั้งค่ะ ห้าสิบสอง คูณด้วย สาม ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น คูณในหลักหน่วยค่ะ สามคูณสอง สามหนึ่งสาม สามสองหก เขียนหกให้ตรงหลักหน่วย คูณในหลักสิบค่ะ สามคูณห้า สามหนึ่งสาม สามสองหก สามสามเก้า สามสี่สิบสอง สามห้าสิบห้า ได้สิบห้านะคะ เขียนห้าให้ตรงหลักสิบ เขียนเลขหนึ่งให้ตรงหลักร้อย ขีดเส้นใต้สองเส้น ดังนั้น สามคูณห้าสิบสอง จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ข้อ หก เก้าสิบสองคูณสี่ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นำจำนวนที่มีสองหลักมาเป็นตัวตั้งค่ะ คูณ คูณด้วยสี่ ขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น คูณในหลักหน่วย สี่คูณสองค่ะ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด เขียนแปดให้ตรงหลักหน่วย คูณในหลักสิบ สี่คูณเก้า สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก ได้สามสิบหกนะคะ เขียนหกให้ตรงหลักสิบ เขียนสามให้ตรงหลักร้อย ขีดเส้นใต้สองเส้น เก้าสิบสองคูณสี่ ได้เท่ากับ สามร้อยหกสิบแปด
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่อย่าลืมนะคะว่าในการคูณในแนวตั้งนั้นนะคะ นักเรียนจะต้องคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะ แล้วจึงจะไปคูณในหลักสิบนะคะ ส่วนผลลัพธ์นั้น ถ้านักเรียนคูณในหลักหน่วย นักเรียนก็ใส่ให้ตรงหลักหน่วยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคูณในหลักสิบ นักเรียนก็ใส่ให้ตรงตำแหน่งกับหลักสิบนะคะ หรือถ้าสมมุติว่า ผลผลคูณของนักเรียนนั้นนะคะ มีค่าเกินหลักสิบ นักเรียนก็ต้องใส่ในหลักร้อยนะคะ อย่าเอามาเบียดกันอยู่ในช่องเดียวกันนะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้แบบฝึกหัดของเรานั่นก็คือหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ถ่ายรูปแบบฝึกหัดทั้งสองหน้านะคะ ส่งลงที่ใต้โน้ตเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วสัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมท่องสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ